สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไป เที่ยวปากซันกันนะครับ ปากซัน แขวงปากซันสปป.ลาวตรงข้าม บึงกาฬนะครับนะเราจะไปดู ว่ามีอะไรที่น่าดูน่าตื่นเต้น นะครับตรงนี้เป็นจุดขึ้นเรือนะครับเราจะมาขึ้นเรือกันตรงนี้นะครับเด้อ พูดว่าตื่นเต้นทุกขุมขนเลยจะได้ไปเที่ยว เมืองลาวปากซันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดขึ้นเรือนะครับที่จะไปปากซันจากฝั่งบึงกาฬ นะครับ เรือกำลังจอดรออยู่นะครับ ถ้าคนเต็มก็น่าจะออก เราจะข้ามไป ฝั่งโน้น ซึ่งเป็น ปากซัน ของสปป.ลาวนะครับแขวงปากซัน ที่อยู่ตรงข้าม บึงกาฬ นะครับ นะก็โอ้ ตื่นเต้นจังเลยครับ <laughs> ตับไตไส้พุงก็ยังเต้นเลยเพราะว่าโอ้โห ไม่เคยได้ไปฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งลาว ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้เราข้ามมาถึงท่าเรือเมืองปากซันนะครับแขวงบริคำไซ นะครับนะอันนี้คือคือฝั่ง ตรงข้ามบึงกาฬครับ ครับบ้านเมืองทางนี้ก็จะมีความแตกต่าง นะครับจากบ้านเมืองของเราดูเหมือนว่า ก็ยัง ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่เลยครับถนนหนทางก็ยังมีฝุ่น แล้วก็บ้านเรือนก็ เป็นแบบที่ง่ายดายแล้วก็ ยัง ล้าหลังอยู่นิดๆนะครับทางนี้ครับ ถนนหนทางก็ยังเป็นฝุ่นยังเป็น ลูกรังมีฝุ่นคลุ้งอยู่เลยครับทางนี้ อันนี้เป็นด่านศุลกากรของลาวนะครับ ครับสภาพบ้านเมืองของปากซันนี่น่าดูมากครับ นะ ยัง ถนนก็ยัง ขรุขระแต่ว่าบ้านเมือง สงบ
นี่นี่
ฮะครับ
รถอันนี้ไม่ได้ซื้อที่นี่
ครับ
ไม่ได้ซื้อดาวเนี่ย
อืม
ได้สด
อืมครับ
นี่รถ
มองไปไกลๆเป็นอนุสาวรีย์นะครับ อ่าเราเห็นไม่ชัดนะตอนนี้เราเลี้ยวขวา ฮะ
บ่ได้บ่ได้ดาว
อ๋อเหรอครับบางส่วนของเมืองปากซันแขวงบริคำไซนะครับ อ่าก็ดู อ่าสดสวยงามถนนเส้นนี้ อ่าดูสวยนะครับตรงนี้ อ่าผ่านมาหลายปีเราก็เห็นความแตกต่างและความเปลี่ยนแปลง และความเจริญรุ่งเรืองของ เมืองปากซันนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็น่าจะเป็นวัด ครับดูถนนทางตรงนี้ก็ ดูได้ครับ ดีครับก็เป็นถนนที่มาตรฐาน ตลาดบริคำไซเรากำลังผ่านจุดนี้ครับ บ้านเมืองก็ไม่ได้แออัดยัดเยียด รถก็ไม่ติดครับ ตรงนี้คือขัวหรือว่าสะพานน้ำซัน เป็นน้ำสองสีที่ไปตัดกับ แม่น้ำโขงทางฝั่งโน้นนะครับ อันนี้คือน้ำซัน ที่ไหลออกสู่น้ำโขง ครับอันนี้ก็เป็นสะพานหรือภาษาเราเขาเรียกว่าขัวนะครับ เรากำลังจะไปถึงงานเขาเรียกงานบุญแข่งเรือนะครับงานสวงเฮือนะครับเด้อ <laughs> ว่าภาษาลาวง่ายๆกับงานแข่งเรือหรืองานสวงเฮือครับ ทางบึงกาฬก็จัดแล้วทีนี้ก็ทางปากซันทีนี้ทาง บึงกาฬหรือว่าเมืองไทยก็จะส่งเรือมาแข่ง ก็เป็นเทศกาลที่สนุกสนานนะครับของชุมชนที่ตั้งอยู่บนริมน้ำ นะครับก็คึกคืนตื่นเต้นเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานครับ อ่าอันนี้ก็เป็นวัด ของปากซันนะครับ อ่าเราจะดูถึง ถนนหนทางเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย นะครับ รถก็ไม่ติดไม่วุ่นไม่วายเหมือนเมืองใหญ่ๆในบ้านเรา อันนี้ที่น้ำที่เราเห็นจะเป็นน้ำซันที่จะไหลออกอ่าสู่ปากอ่าปากน้ำแม่โขงนะครับตรงฝั่งบึงกาฬครับ วัดวาอารามทางนี้จะ หน้าประตูหรือว่ารั้วต่างๆเนี่ยจะทาออกเป็นสีแดงแจ๊ดเลยนะครับแต่ก็ โดดเด่นอ่านไม่ออกว่าวัดอะไรครับตรงนี้ <laughs> อ่านบ่เป็นครับ <laughs> ว่าลาวเป็นแต่อ่านภาษาลาวบ่เป็นครับป้ายอะไรต่างๆก็จะเป็นภาษาลาวซึ่ง <laughs> วัยรุ่นอ่านไม่เป็นครับอ่านบ่เป็นครับ งานแข่งเรือก็จะมีอาหารการกินวางขายเต็มไปหมดเลยก็มีไก่ย่าง อันนี้น่าจะเป็น ไม่อย่างครับนี่ไส้กรอกบ่ ฮะครับก็เหมือนบ้านเรานะทางบ้านเราก็มีตำบักหุ่งครับ <laughs> ตำบักหุ่งคล้ายๆบ้านเราเลยน่าจะแซ่บครับกลิ่นหอมดีครับมาดูขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> เขาบอกว่าแซนด์วิชมาสั้นไม่ใช่ครับ <laughs> แซนด์วิชเป็นดารานะโอเคแซนด์วิชโอ้โห อันนี้อบเนยมันบอ เป็นแต่แซ่บ อ่าอันนี้ขอเบิ่งสักกันเนาะย่างกันเนาะ ครับโอ้ คนปากซันฝั่งลาวเรานี่น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> ครับทำอะไรครับสงกรานต์เหรอครับ <laughs> สวัสดีครับคนเก่งก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำซันที่ไหลออกไปปากอ่านะอ่าตรงอ่าไปตรงแม่น้ำโขงตรงฝั่งตรงข้ามบึงกาฬนะครับเทศกาลแข่งเรือก็จะมีเรืออ่าเป็นของที่ระลึกอ่าจุดเทียนนะครับเอาเทียนใส่แล้วก็ปล่อยลงไปโอ้อันนี้ผ้าก็เป็นผ้าทางลาวของเรานะครับสวยงามมากครับเป็นผ้าถุงพวกนี้เราจะเดินเข้าไปใกล้บริเวณ แข่งเรือนะครับหรือหรือว่าสวงเฮือโอ้มาดูอะไรตรงนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นผ้าสิ้นหรือผ้า ผ้าถุงใช่ไหมครับ ผ้าถุงใช่ไหม นี่คือผ้าเอาไปทำอะไรฮะ อ่ะสิ้นอ่าเขาเรียกสิ้น แมนบอ อ่าเป็นสิ้น <laughs> ก็เหมือนครับ <laughs> เฮ้ยชื่ออ่าเป็นสิ้นทางนี้เขาเรียกสิ้นนะครับคือผ้าถุงนั่นเองนะครับโอ้สวยมากเลยนะเขาทำออกมาเป็นหลากสีหลายลีลา ยิ่งกว่าเพียสลิปสติกอีกครับเยอะแยะเลยมวนประคำงานแข่งเรือ มื้อนี้มื้อสุดท้ายเนาะ มื้อสุดท้าย <laughs> มาได้ใส่นี่อยู่แถวนี้บ่ ครับ มาแต่
มาแต่ทาง
ทางผุนคุณนะ
ปากซัน ซื่น
ทางผุนมาเบิ่งแข่งเรือแข่งเรือสวงเรือนะครับเนาะ
ทางเมืองเก้า
<laughs> ครับครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าเป็นบ้านไม้นะครับเนาะดูแล้วก็เก่าแก่ ก็น่าดูทีเดียวครับ อันนี้เป็นบ้านโบราณนะครับแล้วก็ดูเก่าแก่อยู่ริมน้ำซัน นะสิครับ มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายทางฝั่งนี้เขาใช้เยอะครับเขาเรียกว่ารถจักรนะครับรถจักรไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถจักรงานแข่งเรือนี่นะครับสวงเรือนี่ก็ตื่นเต้นคน จากหลายหมู่บ้านก็จะเดินทางมาเบิงมาชมมามวนแดดฮ้อนๆก็เจ้ากับย่าน นะครับเนาะ <laughs> ได้มา ตื่นเต้นเป็นเทศกาล ที่เกิดขึ้นปีละเทือกะ มีความสนุกสนานครับตามฝั่งน้ำซันก็จะมีคล้ายๆกับแพ นะหรือครับเป็นบ้านบ้านเรือนแพ นะน่าจะเป็นบ้านเรือนแพที่มีกระด้งหรือว่ายอตกปลาใหญ่ๆแต่ตอนนี้เห็นเฉพาะ เป็นบ้านเล็กๆอยู่ในน้ำครับ นะเที่ยว ฟังเล่าเนี่ยกับมวลตื่นเต้นครับ <laughs> ก็เป็นความสนุก เพราะว่าบ่เคยมาอยู่แล้ว นะครับฟังนี่ ดูอะไรก็ดูแปลกๆไปหมด มันก็เหมือนเมืองไทยนั่นแหละที่เมื่อมีเทศกาลอะไรก็จะมีการค้าการขายออกร้าน ผลหมากรากไม้ นะครับ <laughs> ปลาข้าวหลามบ่อึดบ่อยากเนี่ยฮะแซ่บบ่ครับ ข้าวหลามแซ่บบ่ บ่แซ่บบ่กิน ต้องแซ่บแซ่บมันมันหวานหวาน <laughs> อันนี้เป็นศูนย์รวมข้าวหลามครับ นะ <laughs> เป็นตาแซ่บครับจะเล่นเกมได้น้อยเลยก็จะได้เต้น เดเต้นแดงเต้นม่วนครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นปากน้ำซันที่ตัดจากน้ำโขงตรงฝั่งบึงกาฬ ดูไกลๆทางโน้นเป็นฝั่งบึงกาฬเราจะเห็นว่าน้ำนี่เป็นสองสี นะครับเป็นแม่น้ำน้ำซันที่ไหลออกมาแล้วก็น้ำโขงที่เดินยาวไปทางโน้นก็เลยตัดกันและเห็นเป็นสองสีก็ดูแปลกดีนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นก็อย่ากระพริบตานะครับเบิ่งให้เต็มตาเด้อครับเด้อโอ้ย่างเพชรได้ดีครับ ย่างเป็นหอม หอมกุนกุน เป็นตาแซบฝั่งที่เรามองเห็นก็เป็นคาเฟ่แต่อ่านไม่ออกว่ามันชื่อคาเฟ่อีหยัง <laughs> ก็เป็นบอนนางบอนอาดื่มบอนกินนะครับนอกเป็นตะมวนครับผู้ใดยิ่งเก่งก็ได้ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มต่างๆที่แซ่บๆนัวๆแพงๆถูกๆเอาไปครับ <laughs> เป็นการ เป็นเกมที่สนุกก็ได้ของ ดื่มของกินไปครับวัยรุ่นฝั่งนี้ก็จะ <laughs> ดูทันสมัยเหมือนกับบ้านเรานะครับก็ มา ร่วมกันสนุกสนาน <laughs> เดินเล่นเดิน ดูเดินเพลินนะครับเด้อ อันนี้เป็นโรงเรียนมัธยม ตอนปลายปากซันแขวงบริคำไซนะครับเด้อ ต้องฝึกอ่านปากซัน High School นี่คือมองบางส่วนว่าเป็นโรงเรียนมัธยมปากซันแต่ว่า มันมีงานมีการมาปิด ตึกอาคารต่างๆเลยมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับ ขนมอะไรครับ ฮะ ขนมจอก ขนมจอกทอด โอ้โหพนักเป็นตาแซบครับ ขนมจอก การแต่งตัวของ คนทั่วไปก็จะเห็นถึง ชุด ผ้าสิ้นนะครับชุดประจำชาติลาวจะจะเป็นอย่างเตี้ยครับ อาหารยำๆต่างๆครับ เออยำจิ้มอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพวกผ้าถุงต่างๆที่ผู้หญิงลาว ชอบใส่ ก็ดูเป็นความสวยงามสะโอดสะองงดงามถือว่าเป็นการ ชุดตกแต่งประจำชาติที่ ยังมีการใส่แบบนี้ให้เห็นทั่วไป ในประเทศลาวนะครับ ผู้คนก็จะสนุกสนานกินดื่ม หาดื่มกินนะครับตรงริมโขงเพื่อ ฉลองเฉลิมมวลไปครับงานแข่งเรือจะจะกินจะดื่มกันอย่างที่เป็นประเพณีทั่วไป เนาะครับเนาะใจจิมอย่างคือใหญ่พ้นใหญ่เหลือแค่อันนี้ เบิ่งขึ้นเป็นตาแซ่บเป็นตาซื่อเนาะ ปลาเผาปลาดินนะครับเนาะ ดูสีมันเข้มดำ แปลกดีนะครับแมนบอกครับ เป็นปลาทั้งนี้เนาะพี่ ครับมาแล้วเฮือกำลังพายมาครับ สองลำกำลังขับเคี่ยว สู้กันนะครับเด้อเออก็ดูแล้วตื่นเต้นดีเรือนะฝั่งโน้นจะไปเร็วกว่าเออนะครับวันนี้ก็ฮะอ่าเป็นไฮไลท์ของงานก็คือแข่งเรือฝั่งทางโน้นก็คือฝั่งจังหวัดบึงกาฬอ่านั่นเองนะครับ อันนี้ลาวเทเลคอมกรุ๊ป นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์ อ่าหรืออาจจะเป็นขายฟิล์มหรือขายโทรศัพท์ครับ หืม ครับอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นแค่งานแข่งเรือธรรมดานะครับเราก็ได้เห็นถึงวิถีชีวิต ของคนชาวลาวซึ่งเหมือนกับ คนไทย นะครับมีการทำมาหากินทำมาค้าขายและก็มีความสนุกสนานในการเฉลิมฉลอง ต่างๆนะครับก็ได้มาเที่ยวมาเตะมาชมกันนะครับ วัยรุ่นก็ได้มา พามานะครับมาเที่ยวมาสนุกกัน โอกาสหน้าก็มาไปลุยกันอีกนะครับเด้อวัยรุ่นพกทิพย์กว่าขวบที่พาไปลุยไปเที่ยวตามที่ต่างๆนานานะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เห็นว่ากระไดนะครับเด้อได้มาสนุกสนานน้ำกัน มวนน้ำกันไปเรื่อยๆหาบอลเบิงบอล เที่ยวบอลลุยบอลเลาะนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ